เป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งสำหรับมิ้มรัตนวดีหรือแย้มในภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังอย่างธี่หยด ซึ่งนอกจากภาพยนตร์จะทะลุ สี่ร้อย ล้านบาทแล้วเจ้าตัวก็ได้เจอกับเรื่องราวขนหัวลุกอีกด้วย โดยล่าสุดมิ้มเผยว่าถูกผู้มีประสบการณ์ทางวิญญาณทักอยู่เรื่อยๆ ให้ไปทำบุญ เพราะมีวิญญาณตามติดและมีวิญญาณผู้หญิงแก่มาเข้าฝันบอกให้เล่นฉากผีเข้าว่าให้เป็นอย่างไร ซึ่งเธอได้เล่าว่าเราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกซีนนั้นหรือความรู้สึกผีเข้ามันเป็นยังไง แล้วคืนนั้นหนูก็เลยฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแก่ๆเนี่ยค่ะมานั่งข้างๆหนูเขานั่งที่พื้นแล้วหนูก็มองเขาอยู่ และเขาก็เล่นให้ดูว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็จำความรู้สึกเหมือนเราโดนผีเข้าอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่เราอาจจะคิดมากไปก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างเครียดตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งนอกจากนี้ค่ะ เธอได้ไปถ่ายรายการหนึ่ง ขณะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าน้องก็มีอาการหายใจไม่ออก เหมือนเสื้อผ้ารัดแน่นกว่าปกติทำให้หน้ามืด มีอาการคล้ายจะเป็นลม ทางทีมงานจึงพยายามแก้ไขเสื้อผ้าให้ สองถึงสาม รอบยังไงก็ไม่หาย จนทีมคอสตูมได้เดินมาทักว่าพี่เห็นมีวิญญาณผู้หญิงคอยตามน้องมิ้มอยู่ จากนั้นผู้จัดการต้องไปจุดธูปขอขมาอาการเลยดีขึ้น ซึ่งนอกจากนี้มีหลายคนทักว่าให้ไปทำบุญให้กับนายแย้มตัวจริง ที่มิมรับบทอยู่เพราะว่าเรื่องนี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง ซึ่งน้องมิมเลยนัดเพื่อนๆนักแสดงธี่หยดไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณนายแย้มตัวจริง วิญญาณผีชุดดำและสัมภเวสีทั้งหลายเป็นการด่วนค่ะ